ประชาชนเฮ อธิบดีกรมขนส่ง สั่งรับชำระภาษี ออกหลักฐานฉบับจริง ทุกกรณีไม่มีกั๊ก พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก เป็นเรื่องที่ควรทำเช่นนี้มานานแล้ว กรมการขนส่งไม่ควรถูกตำรวจใช้เป็นเครื่องมือในการบีบประชาชนให้จ่ายค่าปรับ โดยอาศัยอำนาจคสช.สร้างเงื่อนไขว่าถ้าไม่จ่ายค่าปรับ แม้ชำระภาษีประจำปี ก็จะไม่ออกหลักฐานฉบับจริงให้ สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายต่อประชาชน ทำให้ทุกคนต้องอยู่ในสภาพยอมจำนนกันมานานหลายปี ปัญหาที่สำคัญเกิดจากการที่ตำรวจมีส่วนแบ่งจากเงินค่าปรับ ซึ่งไม่มีประเทศใดในโลกเขาทำกัน เพราะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตำรวจคนจับมีประโยชน์ทับซ้อน ไม่ยุติธรรม มุ่งออกใบสั่งกันเพื่อหาเงินส่งส่วยให้ตำรวจผู้ใหญ่ ตำรวจไทยแทนที่จะมีภาพพจน์เป็นผู้รักษากฎหมาย กลับกลายเป็นนักล่าเงินรางวัล โดยมีประชาชนเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกล่า ไม่ว่าแต่ละคนจะทำผิดจริงหรือไม่ ทุกคนก็ต้องก้มหน้าจ่ายค่าปรับที่อยุติธรรมนั้นไป เพื่อให้ได้แผ่นป้ายชำระภาษีมาติดรถใช้ทำมาหากิน